บริษัท โตโยสึ แอล แอนด์ ซี ไทยแลนด์ จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แบรนด์ที่นอนอันดับหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่น จัดงาน Nishikawa Air Store at CentralWorld เปิดตัวสโตร์เต็มรูปแบบแห่งใหม่ล่าสุด ที่จะมาช่วยเติมเต็มไลฟ์สไตล์การนอนอย่างมีคุณภาพ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจากชาวญี่ปุ่นมากว่า 4 ศตวรรษ และปัจจุบันกับเทคโนโลยีที่คิดค้นมาเพื่อการนอน เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์การนอนอย่างมีคุณภาพ โดยภายในงานมีเหล่าคนดังมาร่วมภายในงานอาทิ จรสพรรณ สวัสดิวัฒน์ ณ อยุธยา ปัทมวดี เสนาณรงค์ ปัทม สุจริตกุล วสวี สอนเพียร ปกรณ์ เสาทองหยุ่น วิชชุดา ลีนุตพงษ์ วิมลลักษณ์ จงรัตนเมธีกุล สาธิดา ธนรัตน์ จิรทัศน์ สุทัศน์ ณ อยุธยา สุวราสนิทวงศ์ ณ อยุธยา หม่อมหลวงเอวิตายุคน พร้อมด้วยทีมผู้บริหาร คุณซาโทรุ ยามากุจิ คุณอนุถา ชาววิสิทธิ์ คุณโทชิโนริ ฮายาชิ
我々、タイで、西川の総代理店として、もう過去5年間続けてますが、今回、新たなリニューアルということで、2号店をこちらの、セントラルワールドでオープンできたことを非常に気合が入っております。
จริงๆแล้วเราเปิดนิชิกาวะมา 5 ปีแล้วอะค่ะ แต่สาขานี้สาขาที่สองคือเราพยายามที่จะขยายธุรกิจนิชิกาวะแอร์มากขึ้นค่ะ
まず我々今高島屋で1店舗目持っているんですけど、チャオプラヤー川の川の、西側にお店を持ってまして、こちらのセントラルワールドのエリアで、いっぱいの多くのお客様にまた西川を知っていただきたいという目的で、ここに店を作りました。
แต่ก่อนเรามีสาขาแค่ที่ไอคอนสยามทากาชิมยะที่เดียวลูกค้าที่อยู่ฝั่งนี้ไม่ค่อยสะดวกที่จะไปช้อปปิ้งอะค่ะ คือถ้ามีสาขาแถวนี้คือลูกค้าหลายๆคนสะดวกที่จะมาช้อปปิ้งได้มากขึ้น ก็เลยตั้งใจว่าจะเปิดร้านที่นี่ค่ะ
ค่ะ ของทางเราเองเนี่ยนะคะเนื่องด้วยสินค้านิชิกาวะเองเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาก ถ้าใครได้ทดลองใช้เนี่ยค่ะก็จะทราบได้จริงๆว่าทำให้การนอนเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นและสุขภาพจะดีขึ้นนะคะทางเราเองเนี่ยค่ะต้องการให้มาตรฐานทุกอย่างเหมือนกับที่ญี่ปุ่น คือสินค้าเนี่ยผลิตที่ญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ตัวสินค้าเนี่ยแบบเดียวกัน ส่วนงานด้านบริการค่ะของเราเนี่ยค่ะจะมีSleep Master Sleep Advisor อยู่ที่ช็อปซึ่งจะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ให้รายละเอียดกับลูกค้าค่ะ ให้แต่ละท่านเนี่ย match ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าแต่ละท่านเนี่ยค่ะมีpain point ยังไง แล้วสินค้าเรารุ่นไหนแบบไหนที่จะตรงกับความต้องการของลูกค้าเพื่อให้การนอนของลูกค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้น feedback 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าเราได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะคะ ทุกท่านถ้าได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยก็คือใช้ไปตลอดแล้วก็จะบอกต่อกับญาติมิตรแล้วเพื่อนฝูงด้วยที่ใกล้ชิดนะคะ ก็จริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ของนิชิกาวะเองเนี่ย เหมาะนะคะคือจะบอกว่าผู้ที่ออกกำลังกายเยอะๆอันเนี้ยค่ะก็ช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าอะไรที่นอนนิชิกาวะเองอะค่ะมันจะกระจายน้ำหนักได้ดีมากเวลานอนนะคะจะไม่น้ำหนักมันจะไม่ตกลงไปที่จุดใดจุดหนึ่ง โดยเฉพาะกระจายการกระจายแล้วทำให้นอนหลับได้ยาวขึ้นนะคะและอีกอย่างก็คือกล้ามเนื้อมันจะฟื้นฟูได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆเล่นกีฬาเยอะนะคะก็จะมาใช้ที่นอนอันนี้กันเยอะ อีกอันก็คือพวกเหล่าผู้บริหารนะคะ Executive ที่ทำงานเยอะค่ะแล้วก็นั่งเยอะอะไรเยอะเนี่ยค่ะคือการที่ใช้หมอนของเราเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้เรื่องการนอนเนี่ยดีขึ้น เพราะว่ามันจะ support โครงร่างสรีระของแต่ละท่านค่ะการตลาดของเราก็มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ ทาง ออนไลน์เองเนี่ยค่ะเราก็มีเพจ ของนิชิกาวะเองนะคะ แล้วก็มี IG Facebook Line แอดซึ่งให้คำปรึกษาอยู่ตลอดค่ะ อันนี้ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีค่ะ แล้วก็ทางออฟไลน์เองเนี่ยค่ะเราก็มีไปร่วมงานต่างๆ มี pop up booth หรือ exhibition ต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็ไปร่วมค่ะ
はい、我々の商品、西川の商品は日本でも多くのアスリートが使っていただいています。有名サッカー選手だったりとか野球選手が使って、体感をしてですね、非常にいいという、皆さんからのお声もいただいてますので、必ず使っていただければ、その良さが分かりますので、ぜひ一度試しにトライアルしてみてください。お願いします。
ที่ญี่ปุ่นนะคะ athlete ก็คือนักกีฬา professional หลายหลายคนใช้กันนิชิกาวะจริงจัง ถ้ามีคนสนใจแต่ยังไม่เคยใช้อะค่ะผมมันแนะนำที่จะใช้นิชิกาวะจริงๆ ถ้าใช้แล้วอะค่ะลูกค้าจะชอบแน่นอนค่ะ